ความสำคัญของประกันมรดกกับโรคร้ายแรงเนี่ยครับมันก็จริงๆแล้วมันก็สำคัญพอๆกับการซื้อประกันรถเนาะประกันรถเราเนี่ยยังมีใช่ไหมรถทุกคันของเราเนี่ยยังมีประกันเลยเหมือนกันกับ ชีวิตของเราเนี่ยแหละครับประกันมรดกบวกโรคร้ายแรงเนี่ยมันสำคัญก็คือมันจะทำให้นะทุกท่านเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับผมใช้ชีวิตได้อย่างไร้กังวลเพราะณปัจจุบันนี้ต้องบอกตามตรงว่านะคนเนี่ยนะครับป่วยแล้วก็ถึงจะมาเสียชีวิตกันมากขึ้นและตอนป่วยเนี่ยทุกท่านมันมีค่าใช้จ่ายก้อนโตเลยใช่ไหมครับผมเนาะใครทำประกันไว้ก็นะครับประกันสุขภาพก็ใช้ประกันสุขภาพในการรักษาแต่ถ้าใครไม่มีทำยังไงครับผมก็ต้องใช้ประกันสังคมใช่ไหมครับใช้บัตรทองนะแล้ว ต้องหยุดงานนะครับ ไปทำงานไม่ได้แล้วประกันมรดกบวกโรคร้ายแรงมันก็มาช่วยตรงนี้แหละทุกท่านถ้าป่วยเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยได้รับเงินก้อนมาเลยนะครับผมแปดแสนนะถึงหนึ่งล้านแล้วแต่แผนที่ทำตรงนี้เอามาทำอะไรครับตรงนี้เอามาใช้จ่ายในระหว่างที่ป่วยนี่แหละครับทุกท่านมันสำคัญตรงนี้แหละป่วยแล้วไปทำงานไม่ได้แล้วเอาเงินที่ไหน ก็เอาเงินจากประกันมรดกนี่แหละทุกท่านเนาะเพราะว่าอะไรครับผมเนาะ ป่วยโรคแล้วเนี่ยนะ จะไปทำงานเนี่ย ทำไหวไหมทุกท่านอาจจะไหวแหละแต่ว่านะจะต้องลา ป่วยบ่อยๆบางที่นะครับผมเนาะ lay off ใช่ไหมทุกท่าน lay off ต้องหยุดงานต้องเหมือนจะถูกไล่ออกไกลๆนะตรงนี้แหละเงินตรงนี้ก็จะมาช่วยทุกท่านได้นะเมื่อเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเงินตรงนี้จะมาช่วยทุกท่านให้ทุกท่านเนี่ยไร้กังวลนะครับไม่ต้องมากังวลว่าเอ๊ะชีวิตต่อจากนี้จะทำยังไงเพราะว่าอะไรครับจะมีเงินก้อนตรงนี้มาเอาไปใช้ชีวิต